สิบ สุดยอดโจรสลัดยุคสมัยใหม่ในโลกวันพีซนะครับที่เขานั้นจะก้าวมาแทนเหล่าโจรสลัดยุคสมัยเก่าจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเหล่าบรรดาโจรสลัดยุคสมัยใหม่นะครับตามคำทำนายของโคซุกิโอเด้งคือเราจะเอาโจรสลัดนะครับที่มีอายุไม่เกิน สามสิบ ปีนี่แหละที่มีจุดเด่นๆนะครับแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองในตอนนี้นะครับจะมีโจรสลัดที่คุณนั้นชื่นชอบหรือไม่นะครับลองคิดดูก่อนนะและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันนะครับของเหล่าบรรดาโจรสลัดยุคสมัยใหม่ที่น่าจะมาก้าวแทนที่นะครับทางด้านโจรสลัดยุคสมัยเก่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับแจ็คแห่งภาระของเรานั่นเองหนึ่งในสามอสูรภัยพิบัติแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนะครับที่หลายคนมักจะแซวพี่แกซะเหลือเกินแต่รู้หรือไม่ล่ะครับว่าพี่แกเห็นหน้าแก่ๆแบบนี้นะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นโดยแจ็คนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่มีค่าหัวสูงถึง หนึ่งพัน ล้านเบลีและอายุของพี่แจ็คของเรานะครับเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับนับได้ว่าก็ยังเป็นโจรสลัดยุคสมัยใหม่อยู่โดยแจ็คนั้นนะครับเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างผลโซโซโมเดลช้างแมมมอสนะครับโดยเขานั้นก็สามารถเป็นช้างแมมมอสได้และก็จะมีการโจมตีระยะกว้างมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่ามีร่างกายที่แข็งแกร่งใหญ่โตนะครับสามารถต้านการโจมตีได้ด้วยขนที่หนานะครับสามารถปกป้องการโจมตีได้ซึ่งแจ็คนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ต่อกรนะครับกับอินุอาราชิและก็เนโกะมามูชินะครับได้แบบโคตรจะดีเลยอีกทั้งการที่เขานะครับเป็นหนึ่งในสามแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดที่มีค่าหัวสูงถึง หนึ่งพัน ล้านเบลีจึงนับได้ว่าเป็นโจรสลัดคนหนึ่งที่น่าจับตามองเลยล่ะกับคนที่อายุนะครับไม่ถึง สามสิบ ปีเลยด้วยซ้ำมาต่อที่คนที่สองสำหรับคิลเลอร์นะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับหรือว่าในอีกนามหนึ่งนะครับอย่างคามาโซสำหรับคิลเลอร์นั้นนะครับหนึ่งใน สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวานะครับที่หลายต่อหลายคนนั้นก็น่าจะพอรู้จักพี่แกดีกันเลยล่ะเนื่องจากว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับโดยเป็นเพียงแค่สองใน สิบเอ็ด คนเท่านั้นนะครับใน สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวาที่ไม่ใช่กัปตันของกลุ่มโจรสลัดนะครับแต่ว่าสามารถเป็น สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวาได้โดยทางด้านคิลเลอร์นั้นนะครับเขาก็จะมีอาวุธก็คือเป็นเคียวคู่นะครับในการโจมตีศัตรูจะเน้นความเร็วในการโจมตีระดับสูงซึ่งปัจจุบันนี้นะครับพี่แกก็กินพลังผลปีศาจไปนะครับแต่ว่าเป็นผลปีศาจที่มันผิดพลาดนะครับก็คือผลสมายนั่นเองจึงทำให้พี่แกในตอนนี้นะครับก็หัวเราะร่าทั้งวันเลยแหละครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสงสารนะครับแล้วก็จะมีความกวนตีนในตัวเองอีกนิดนึงและก็มาต่อที่คนที่สามสำหรับยามาโตะนะครับลูกสาวของทางด้านไคโดที่มีอายุ ยี่สิบแปด ปีด้วยกันโดยยามาโตะนะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่เป็นโจรสลัดสุดแกร่งในเรื่องวันพีซนะครับโดยความที่ว่ามีสายเลือดนะครับของไคโดความแข็งแกร่งของเธอนั้นนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร โดยเธอนั้นสามารถโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็หยุดนะครับทางด้านของน้องอุลติจังนะครับหนึ่งในหกล่องนภาได้อย่างสบายใจเฉิบเลยและแน่นอนแหละว่าหากจบภาควาโนะแห่งนี้นะครับทางด้านยามาโตะก็น่าจะมีบทบาทที่มันสำคัญในเรื่องเลยล่ะและยิ่งเจ๊แกออกเดินเรือในตอนนี้ก็น่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับได้อย่างไม่ยากเลยกับการดีกรีนะครับเป็นลูกสาวของไคโดหนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับคนทั่วโลกต่างสนใจในตัวเธอแน่นอนแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่ได้เปิดเผยเลยครับว่าเธอนั้นใช้พลังผลปีศาจอะไรและสามารถใช้ฮาคีนะครับในรูปแบบไหนได้บ้างแล้วก็มาต่อที่คนที่สี่นะครับสำหรับทางด้านลอโดยลอนั้นนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีด้วยกันนะครับโดยลอก็เป็นอีกหนึ่ง สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวานะครับที่มีชื่อเสียงมากๆเลยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดมาก่อนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าชื่อเสียงของลอนั้นก็ตีคู่มากับลูฟี่เลยนะครับในช่วงแรกๆนะครับก่อนที่ลูฟี่นั้นจะทำการแซงหน้าไปโดยเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำการจัดการนะครับทางด้านโดฟลามิงโกนะครับในอาณาจักรเดดโรซาแล้วก็สร้างชื่อเสียงนะครับจนค่าหัวของเขาสามารถพุ่งไปที่ห้าร้อยล้านเบลีอีกไหนจะเป็นพลังผลปีศาจของเขานะครับอย่างผลโอเปโอเปนะครับพลังผลปีศาจที่นับได้ว่านะครับมีค่าสูงที่สุดแล้วนะครับเท่าที่มีการเปิดเผยมาในเรื่องในตอนนี้โดยพลังผลปีศาจนี้นะครับก็จะเป็นผลในการผ่าตัดนะครับยิ่งอยู่ในมือหมออย่างลอแล้วแล้วก็ก็จะมีความสามารถนะครับที่มันเพิ่มมากกว่าปกตินะครับจึงทำให้ลอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจับตามองเลยสำหรับยุคสมัยใหม่ของเรื่องวันพีชแล้วก็มาต่อที่คนที่ห้านะครับสำหรับมังกี้ดีลูฟี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวหาว่าลืมลูฟี่หรือเปล่าไม่ลืมนะครับมีลอก็ต้องมีลูฟี่สิเนาะใช่นะครับผู้ที่มีเป้าหมายสูงสุดในการจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะครับและปัจจุบันนี้ในเหล่าบรรดา สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวานะครับฝีมือของลูฟี่นับได้ว่านะครับก้าวกระโดดนะครับแล้วก็นำหน้าที่สุดแล้วโดยเขานะครับสามารถใช้ฮาคีนะฮะได้ทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันอีกทั้งนะครับยังสามารถใช้ฮาคีขั้นสูงสูงได้สองรูปแบบด้วยความสามารถของลูฟี่ในตอนนี้นะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับสามารถโจมตีไคโดเข้าด้วยนะครับจึงทำให้นะครับลูฟี่ก็เลยติดอยู่ใน list นี้นะครับและเราก็คงจะไม่ต้องพูดเยอะนะว่าทำไมนะครับโอเคไปคนต่อไปเลยดีกว่าแล้วก็มาต่อที่คนที่หกนะครับสำหรับน้องเพจวันนะครับอายุ ยี่สิบ ปีด้วยกันนะครับหนึ่งในหกล่องนภาผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนนะครับผลริวๆโมเดลสไปโนซอรัสนะครับหนึ่งในพลังผลปีศาจไดโนเสาร์โบราณนะครับที่ผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้นะครับก็จะมีความอึดถึกทนมากกว่าปกติแถมยังมีร่างกายนะครับที่ฟื้นฟูเร็วกว่าปกติด้วยนะครับซึ่งทางด้านของเพจวันนั้นถึงแม้ว่าเราจะเห็นนะครับจะโดนกระตืบแล้วกระตืบอีกนะครับในประเทศวาโนะแต่จริงๆแล้วนะครับเพจวันฝีมือก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับในการต่อสู้อย่างเช่นการที่เขาถูกซันจิกระทืบไปเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับพี่แกก็สามารถวิ่งปลอนะครับแล้วก็ร่างกายนะครับก็กลับมาสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งครั้งก็เป็นการบ่งบอกได้เลยแหละครับว่าฝีมือของพี่แกนั้นไม่ธรรมดาจริงๆกับเด็กเพียงแค่อายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นแล้วก็มาต่อที่คนที่เจ็ดสำหรับซันจินะครับเจ้าชายนะครับของตระกูลวินสโมกนะครับที่พี่แกไม่ค่อยจะยอมรับสักเท่าไหร่ โดยซันจินะครับก็อายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับโดยเขาในตอนนี้นอกจากมีความสามารถในลูกเตะนะครับที่ทรงพลังแล้ว ยังมีชุดเรดสูทนะครับชุดในตำนานเลยนะครับไม่ว่าใครนะครับที่มาจากทะเลแถบนอตบลูนะครับจะต้องรู้จักนะครับสำหรับตระกูลวินสโมกตระกูลนักฆ่านี้โดยซันจินะครับหลังจากที่เขาได้ชุดเรดสูทมานะครับไม่ว่าจะเป็นพละกำลังความเร็วนะครับของเขาเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเขาสามารถล่องหนหายตัวได้ด้วยนะครับจากชุดที่พี่แกใช้อยู่ในตอนนี้ จึงนับได้ว่านะครับซันจิในตอนนี้นะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มันแข็งแกร่งสุดๆเลยล่ะในเรื่องวันพีซแต่เราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าอาจารย์โอดานั้นจะเลิกแกงนะครับพี่ซันจิของเราไปถึงเมื่อไหร่นะครับเพราะปัจจุบันนี้นะครับซันจิของเรานะครับถึงแม้ว่าจะเก่งขึ้นเยอะเลย แต่บทบาทของพี่แกนั้นนะครับก็หายไปเยอะด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องมาเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าอาจารย์โอดานั้นนะครับจะเลิกกลั่นแกล้งนะครับสำหรับพี่ซันจิของเราไปถึงเมื่อไหร่แล้วก็มาต่อที่คนที่ แปด นะครับสำหรับยูทัสคิดนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีด้วยกัน หนึ่งใน สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวานะครับหากชั่วก่อน time skip แล้วพี่แกก็เป็นคนหนึ่งที่มีค่าหัวสูงที่สุดเลยโดยคิดนะครับเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าพลังผลปีศาจของเขาชื่อว่าอะไรนะครับรู้เพียงแค่ว่านะครับเขาสามารถดูดเหล็กได้ดึงเหล็กได้แล้วก็ผลักเหล็กได้นะครับในการโจมตี และก็มักนะครับจะเป็นคนหัวร้อนๆนะครับโดยก่อนหน้านี้เคยหัวร้อนนะครับในการไปปะทะกับคนระดับสี่จักรพรรดิจนแขนพี่แกนั้นนะครับก็ขาดมาเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เข็ดนะยังจะต่อกรกับไคโดอีกนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจับตามองเลยสำหรับโจรสลัดยุคสมัยใหม่เราก็ต้องมาเฝ้ารอดูแหละครับว่าทางด้านของคิดนั้นนะครับจะมีบทบาทที่มันมากกว่านี้หรือเปล่าจนทำให้แฟนๆวันพีชอย่างเรานะครับต้องตื่นเต้นนะครับกับบทบาทต่างๆของเขาในถึงทุกวันนี้ แล้วก็มาต่อที่คนที่เก้านะครับสำหรับน้องอุนติจังหนึ่งในหกล่องนภานะครับที่ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในมังงะตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยทางด้านน้องอุนติจังของเรานะครับเป็นผู้ใช้พลังผลริวๆผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์โบราณนะครับโมเดลแพคิเซฟาโลซอรัสนะครับไดโนเสาร์ที่มีขนาดหัวหนาถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับจึงทำให้ก็จะมีจุดเด่นนะครับทางด้านการโขกมากๆเลย ซึ่งทางด้านน้องอุนติจังของเรานะครับก็จะเป็นคนที่ปากจัดหน่อยนะครับแต่ด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น จึงนับได้ว่านะครับก็เป็นโจรสลัดหน้าใหม่นะครับที่น่าจับตามองเลยล่ะในโลกวันพีซซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางด้านน้องอุนติจังนะครับก็หัวร้อนๆนะครับในการไปไล่ล่าทางด้านของอูซบนะครับแล้วก็ทางด้านของนามิ เราก็ต้องไปรอดูชะตากรรมแหละครับว่าฝั่งไหนนะครับจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไป แต่เชื่อเลยแหละครับว่าตัวละครตัวนี้นั้นนะครับเป็นโจรสลัดยุคสมัยใหม่ที่ตกแฟนๆวันพีชไปได้เยอะเลย กับความน่ารักนะครับกับความหัวร้อนๆของน้องแก แล้วก็มาต่อที่คนที่ สิบ คนสุดท้ายนะครับที่เราคุ้นเคยเสเหลือเกินสำหรับโซโลนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยกัน โดยโซโลนั้นนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโจรสลัดยุคสมัยใหม่นะครับที่น่าจับตามองมากๆเลย จากการที่เขานะครับสามารถนะครับต่อกรนะครับกับเหล่า สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาคนอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฮอกกินเอยคิลเลอร์นะครับหรือว่าอาพูนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำการต่อกรกับไคโดนะครับและก็เหมือนกับว่านะครับทางด้านไคโดนะครับก็เริ่มจะถูกใจใช่เลยนะครับในตัวของโซโลแล้วเพราะว่าโซโลนั้นนะครับก็มีกลิ่นอายของซามูไรนะครับในตำนานของเรื่องวันพีซด้วยเช่นกันนะครับอย่างทางด้านโคซุกิโอเด้ง ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับโซโลของเรานะครับก็เปิดเผยมาแล้วครับว่าใช้ฮาคีนะครับได้ สอง รูปแบบก็คือฮาคีเกราะแล้วก็ฮาคีสังเกตนะครับโดยจะเน้นหนักที่ฮาคีเกราะมากกว่า ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็พยายามจะควบคุมดาบใหม่ของเขานะครับอย่างดาบเอ็นมาให้ได้ให้ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเราก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าโซโลนั้นนะครับจะสามารถใช้ดาบเอ็นมานะครับได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนะครับโจรสลัดยุคสมัยใหม่นะครับได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับและทำตามความฝันในการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้หรือเปล่า ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น สิบ โจรสลัดยุคสมัยใหม่นะครับในเรื่องวันพีซนะครับก็พยายามค้าๆมานะครับไม่ได้เอาแบบว่า สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาทั้งหมดเอาแค่คนเด่นๆเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งของตัวร้ายนะครับก็คือฝั่งของสี่จักรพรรดิคนอื่น หรือจะเป็นฝั่งนะครับของ สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาในตอนนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโจรสลัดยุคสมัยใหม่ที่นำเสนอมานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาคนนะครับที่อายุนะครับไม่เกิน สามสิบ ปีทั้งนั้นเลย ก็ให้เข้ากับธีมนะครับสำหรับโจรสลัดยุคสมัยใหม่นะครับที่กำลังจะก้าวข้ามนะครับเหล่าบรรดาโจรสลัดยุคสมัยเก่าไป ตามคำทำนายนะครับที่ทางด้านโอเด้งนะครับเคยได้ทำการพูดเอาไว้ และเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมได้ สอง ช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ